สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องสุขบัญญัติสิบประการนะครับ ผมจะบอกแล้วครับหนึ่งรักดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด สอง รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง สาม ล้างมือให้สะอาดก่อนการกินอาหารและหลังการขับถ่าย สี่ กินอาหาร กินอาหารสุกสะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด ห้า งดสูบบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมส่อนเพศ หก สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น เจ็ด ป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาท แปด ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และ และ ตรวจสุขภาพประจำปี เก้า ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ สิบ มีสำนึกต่อส่วนร่วม ต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม ตอนนี้จบแล้วนะครับ ครบสิบข้อแล้วครับ ตอนนี้ผมขอไปแล้วครับ สวัสดีครับ